ทำเอาเกมนี้แชมป์เคลีก9สมัยนี้ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับเจอแท็กติกของโค้ชแบนเข้าไปนะฮะปรากฏว่าเจออาถรรพ์แรงนะครับไปเยือนที่ประเทศญี่ปุ่นทีไรในบอลถ้วยเอเชียเนี่ยรวม8เกมแล้วนะครับยังไม่สามารถเก็บชัยชนะกลับออกมาได้เลยนะครับแล้วก็เกมนี้ก็ได้ลงสักทีนะครับลงปุ๊บยิงปั๊บเลยนะครับแฟนบอลไทยนี่ปลื้มกันเลยนะครับเพราะว่ารอเจ้าบุ๊กอยู่นานเลยนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเอก ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับไปดูเบื้องหลังเกม AFC Champions League 2ตัวแทนจากไทยลีกกันหน่อยนะครับนั่นก็คือบุรีรัมย์แล้วก็แบงคอกที่ลงสนามนะครับไปที่แบงคอกกันก่อนนะครับก็โอ้โหสร้างผลงานได้สุดยอดเยี่ยมจริงนะครับเหนือความคาดหมายอย่างมากเลยนะครับด้วยการพลิกแซงชนะชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สยอดทีมจากเกาหลีไป3-2นั่นเองนะครับใครได้ดูเกมนี้บ้างครับคุณผู้ชมครับบอกเลยเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทีมจากไทยลีกสู้กับยอดทีมจากเคลีกดีกรีแชมป์รายการนี้2สมัยได้สุดยอดจริงๆนะครับ BU เองเกมรุกคมนะครับ pressing ได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ใช้โอกาสไม่เปลืองเลยนะครับมาตรฐานการเล่นเนี่ยดีตลอดทั้งเกมเลยนะครับทำให้จัดการชุนบุกได้ในเกมนี้นะครับทำเอาเกมนี้แชมป์เคลีก9สมัยนี้ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับเจอแท็กติกของโค้ชแบนเข้าไปนะฮะ2นัด6แต้มเต็มครับโอ้โห BU ออกสตาร์ทเหมือนฝันจริงๆนะครับมีเปอร์เซ็นต์ลุ้นเข้ารอบเยอะเลยนะครับแล้วก็2เกมหน้านี่ก็ได้เจอกับคิชฉีจากฮ่องกงแบบเย่าเยือนทั้ง2เกมเลยนะครับรวมไปถึงนัดรองสุดท้ายจะเจอไลออนซิตี้ในบ้านด้วยนะครับถ้าหากเก็บชัยชนะตรงนี้ได้3เกมรวดเนี่ยมันมีลุ้นถึงแชมป์กลุ่มได้เลยนะครับเพราะว่านัดสุดท้ายเนี่ยจะได้ออกไปเยือนชุนบุกก็ขอเพียงแค่มีแต้มกลับมาก็คงจะโอเคแล้วนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับโอ้โหปีนี้แบงคอกผลงานทั้งในไทยลีกแล้วก็ถ้วยเอเชียนี่ออกสตาร์ทดีมากๆนะครับในลีกแล้วก็บอลถ้วยตอนนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับทำไปทำมานะฮะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ติดลมบนจริงๆสำหรับทัพแบงคอกนะครับแม้ว่าอาจจะเงียบๆนะครับในเรื่องของการเสริมทัพอะไรก็ตามแต่ว่าโอ้โหมาปีนี้พีคจริงๆนะครับก็รอติดตามไปยาวๆแล้วกันสำหรับแฟน BU นะฮะไปที่คู่หนึ่งก็คือบุรีรัมย์นะครับบุกไปเยือนเวนเฟรนโคฟุนะครับทีมจากเจลีก2นะครับดีกรีแชมป์บอลถ้วยเอ็มเพอเรอร์คัพเมื่อปีก่อนนะครับปรากฏว่าเกมนี้โอ้โหก็เป็นเกมที่แลกกันสนุกแล้วครับต่างฝ่ายต่างมีลุ้นประตูด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่เจ้าบ้านเนี่ยโอ้โหแม้ว่าจะเป็นทีมจาก J2 ก็จริงนะครับแต่ว่า สไตล์ทีมเจลีกนะครับเหนียวแน่นนะครับระบบก็ปึกนะครับนักฟุตบอลนี่เทคนิคดีทุกคนนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยเกมมาเหนือกว่าสักช่วง10นาทีสุดท้ายนี่แหละนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์เองก็ไปเสียบอลง่ายๆนะครับแล้วก็แรงตกๆไปมีอาการล้าเห็นด้วยนะครับทำให้ก็เหมือนกับว่าไล่บทพวกเขาไม่ลงสุดท้ายนี่มาเจอทีเด็ดของโมโทกิฮาเซงาวะนะครับโขกประตูชัยนาทีที่90โอ้โหน็อกแบบแฟนนี่อึ้งเลยนะครับเพราะว่ารูปเกมก็ไม่ได้เป็นรองด้วยนะครับทำให้บุรีรัมย์นี่ปรากฏว่าเจออาถรรพ์แรงนะครับไปเยือนที่ประเทศญี่ปุ่นทีไรในบอลถ้วยเอเชียเนี่ยรวม8เกมแล้วนะครับยังไม่สามารถเก็บชัยชนะกลับออกมาได้เลยนะครับผลงานก็คือเสมอ3แพ้ไป5นะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็น รายการอาถรรพ์อีกรายการหนึ่งนะครับที่ยังไม่สามารถเก็บชัยได้ที่ญี่ปุ่นนะครับส่วนโคฟุได้3คะแนนก็ถือว่าเป็น3คะแนนประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยนะครับในถ้วยเอเชียเพราะว่าเขามาเล่นรายการนี้ครั้งแรกนะครับส่วนบุรีรัมย์เองก็มีแค่3คะแนนจาก2นัดก็ต้องลุ้นในอีก4เกมที่เหลือนะครับในการเข้ารอบต่อไปนะครับนั่นคือผลงานของ2ทีมจากไทยลีกไปดูผลงานของเอกนิษฐ์ปัญญากันบ้างครับคุณผู้ชมครับก็ลงเดบิวต์ให้กับอุระวะเกมแรกนะครับเจอกับฮานอยปรากฏว่านะครับลงมาเป็นสำรองใช้เวลาเพียงแค่12นาทีนะครับโอ้โหเปิดตัวเหมือนฝันเลยนะครับยิงประตูปิดท้ายให้อุระวะเองเนี่ยเอาชนะฮานอยไปแบบยับเยินนะครับ6-0นะครับคุณผู้ชมครับคือคนมันจะเกิดนะฮะคุณผู้ชมฮะบอลมาเข้าทางแล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปง่ายๆนะครับก็ถือว่าสมการรอคอยนะครับเพราะว่าซ้อมอยู่2เดือนนะครับไม่มีชื่อในเจลีกเลยนะครับแล้วก็เพิ่งมามีชื่อในถ้วยเอเชียเมื่อนัดก่อนแล้วก็เกมนี้ก็ได้ลงสักทีนะครับลงปุ๊บยิงปั๊บเลยนะครับแฟนบอลไทยนี่ปลื้มกันเลยนะครับเพราะว่ารอเจ้าบุ๊กอยู่นานเลยนะครับหลังเกมเองเนี่ยสื่อฟุตบอลญี่ปุ่นชื่อดังอย่าง Soccer King รวมไปถึง Soccer Digest นี่ก็ชงก็เชียร์กันยับนะครับบอกว่าลูกยิงลูกนี้เนี่ยส่งผลต่ออนาคตค้าแข้งของเจ้าบุ๊กได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นการได้รับโอกาสที่ไม่เยอะแล้วก็สามารถทำได้เลยนะครับสำหรับเจ้าบุ๊กก็แล้วก็ดูฝีเท้ามีแววด้วยนะครับมีลุ้นที่จะได้ลงเล่นในเจลีกเหมือนกันนะครับ แถมโค้ชกอซ่าก็ออกมาสัมภาษณ์หลังจบเกมเช่นเดียวกัน และเขาเองก็ชื่นชมสไตล์ของเจ้าบุ๊กอยู่แล้วด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เจ้าบุ๊กก้าวไปอีก step หนึ่งแล้วนะครับรอลุ้นลงในเวทีเจลีกแล้วก็หรือว่าอาจจะให้เก็บเลเวลในบอลถ้วยอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับถ้าหากไม่มีพื้นที่ในเจลีกนะครับก็เพราะว่าอุระวะเองยังเหลือในบอลถ้วยลูวานครับแล้วก็ ACL ให้เล่นนั่นเองนะครับแล้วก็โค้ชอุระวะเองก็บอกว่าแข้งคนนี้มีของนะก็เหลือแค่รอเวลาแล้วก็โอกาสในการลงเล่นเท่านั้นเองนะครับเกมนี้เจ้าบุ๊กก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเองก็มีของจริงๆนะครับส่วนประตูนี้นี่ทำให้เจ้าบุ๊กเองเป็นแข้งไทยคนที่3นะครับต่อจากพี่อุ้มพี่เจนะครับที่ยิงได้ในเวทีเอเชียนะครับกับการค้าแข้งสโมสรต่างประเทศนะครับก็ถือว่าทำยากอยู่นะคุณผู้ชมฮะก็ทำให้ชื่อถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ไปอีกคนสำหรับเจ้าบุ๊กที่ยิงได้ในถ้วย ACL นะฮะก็รอเชียร์เจ้าบุ๊กกันต่อครับคุณผู้ชมครับสำหรับแฟนบอลชาวไทยนะครับก็ดูแล้วมีโอกาสลุ้นที่จะได้ลงเล่นในบอลถ้วยเอเชียไปยาวๆนะครับสำหรับเจ้าบุ๊กที่ผลงานเกมแรกก็โอ้โหทำให้แฟนบอลปลื้มปิ่มกันเลยนั่นเองนะฮะก็นั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันในคลิปนี้นะครับก่อนจากกันไปก็ฝากไว้ด้วยนะครับ YADP Thailand นะครับ Youth Athlete Development Program นะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับเดี๋ยวเขาจะมีจัดฟุตบอลแคมป์สำหรับเยาวชนอายุ 8-12 ปีนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับมีกิจกรรมมากมายแล้วก็จะมีนักเตะทีมชาติไทยไปเซอร์ไพรส์ภายในงานนี้ด้วยนะครับใครสนใจสมัครหรือว่าจะดูรายละเอียดต่างๆก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ QR Code ในภาพนี้ได้เลยนะครับก็ฝากไปด้วยนะฮะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ